สวัสดีครับมาพบกับน้องเจ้าสมยงคาร์เซ็นเตอร์จังหวัดอุบลราชธานีอีกแล้วนะครับผมวันนี้นะครับผมมี รถกระบะยกสูงนะครับค่างวดไม่ถึง ห้าพัน บาทนะครับผมมาให้ลูกค้าได้ชมนะครับสำหรับคันนี้นะครับเป็น MAZDA BT-50 Freestyle Cab สองจุดห้า Hi-racer เกียร์ธรรมดาปี สองพันสิบเอ็ด นะครับอ่ะขอเปิดราคาก่อนเลยนะครับผมคันนี้ สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทผ่อนงวดเพียง สี่พันแปดร้อย บาทนะครับแปดสิบสี่ งวดตลอดอายุสัญญานะครับอ่ะใครที่ มองหากระบะค่างวดถูกๆอยู่ไว้ใช้งานครับอ่ามีคันนี้มาแนะนำนะครับเดี๋ยวผมจะมาอ่ารีวิวให้ดูนะครับผมว่าคันนี้มีอะไรให้บ้างนะครับในค่างวดแค่ สี่พันแปดร้อย บาทนะครับอ่าสำหรับด้านอ่าด้านหน้าก่อนเลยนะครับตัวนี้ด้านหน้านะครับก็จะเป็นไฟหน้าอ่าแบบหลอดไส้นะครับตัวนี้อ่าสวยๆนะครับไม่แตกไม่หมองนะครับผม อ่ากระจังหน้าโครเมียมนะครับโลโก้โครเมียมสองชั้น อืมสวยๆเลยนะครับผมป้ายทะเบียนยอยักษ์ขอไข่ สองหกหนึ่งห้าชลบุรีนะครับตัวนี้คัดมาให้อย่างสวยเลยนะครับผมอ่าเดี๋ยวตัดมาดูกันที่ด้านข้างนะครับอ่าสำหรับด้านข้างก็จะมีอ่า เขาเรียกว่าอะไรโป่งแล้วกันอ่าโป่งข้างนะครับโป่งหน้าโป่งหลังนะครับตัวนี้ล้อไม่ล้นนะครับอ่าล้อตัวนี้จะเป็นล้อแม็ก อาร์ พี เอฟ วัน นะครับยางซูเมกนะครับผมขนาดยางสองหกห้า หกสิบ สิบแปดนะครับตัวนี้อ่า น็อตแดงฝาครอบเบรกแดงนะครับตัวนี้ใส่ให้เลยนะครับชุดนี้นะครับผมอ่าอย่างน้อยๆถ้าเปลี่ยนมาก็ประมาณ สองหมื่น กว่าบาทนะครับสำหรับยางตัวนี้นะครับ อ่าแล้วก็จะมีไฟเลี้ยวหูกระจกนะครับตัวนี้มีไฟเลี้ยวหูกระจกนะครับ อ่าโลโก้ สองจุดห้า มีบันไดข้างนะครับตัวนี้อ่าเหยียบขึ้นลงสบายแน่นอนนะครับ อ่าที่สำคัญก็คือรุ่นเนี้ยอ่า เปิดแคปได้ด้วยนะครับ นี่ เปิดแคปได้เก้าสิบองศานะครับขึ้นเหยียบลงสบายๆนะครับอืมอย่าคิดนานนะครับค่างวด สี่พันแปดร้อย บาทนะครับมาไวไปไวแน่นอนนะครับผม อ่านะครับแล้วก็ด้านหลังนะครับอ่าก็จะเป็นยาอ่าล้อ อาร์ พี วัน เหมือนกันนะครับ นี่ สวยๆนะครับตัวนี้นะครับสวยแน่นอนลงตัวทุกอย่างนะครับผมอ่าแล้วก็จะอ่ามาดู ด้านท้ายนะครับด้านท้ายของตัวรถก็อ่าเป็นไฟท้ายสามชิ้นแยกนะครับมือเปิดท้ายโครเมียม ไฟเบรกจุดที่สาม นี่ นะครับเปิดให้ดูนะครับผม ทุกอย่างของเดิมหมดเลยนะครับเดิมๆโรงงาน อ่าสวยๆนะครับผมได้คันนี้ไปคุ้มแน่นอนนะครับเดี๋ยวผมพาไปชมภายในกันต่อนะครับผมอ่าเดี๋ยวผมพามาชมกันที่ภายในของตัวรถนะครับอ่าตัวนี้นะครับได้ระบบกระจกไฟฟ้าทั้งคันนะครับอ่าไม่ว่าจะเป็นอ่าพับไฟฟ้านะครับปรับไฟฟ้าอ่าพวงมาลัย power นะครับชุดคอนโซลสีดำตัดเทานะครับผมเกียร์ธรรมดาห้า speed เบาะผ้ากำมะหยี่สีดำนะครับแล้วก็จะมีอ่าช่องวางแก้วนะครับสองช่องอ่าจอ touch screen เล่นอ่า เอฟ เอ็ม นะครับ อ่า เอ ยู เอ็กซ์ ยู เอส บี ได้นะครับผมตัวนี้ นี่มือเปิดเปิดแอร์นะครับแอร์ทุกอย่างแอร์เย็นเจี๊ยบนะครับตัวนี้เดิมๆนะครับผมเลขไมล์หนึ่งแสนหกหมื่นกิโลอ่าเดี๋ยวผมพาไปดูห้องเครื่องอ่าเดี๋ยวผมพามาชมกันที่ห้องเครื่องนะครับสำหรับห้องเครื่องนะครับตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ สองจุดห้า สี่สูบสิบหกวาล์วหนึ่งร้อยสี่สิบสามแรงม้านะครับตัวนี้เครื่องเดิมทุกจุดนะครับนี่แผ่นกันความร้อนเดิมนะครับฝาครอบเครื่องมีให้นะครับแผ่นเพจนี่ยังสวยๆอยู่เลยนะครับแผ่นเพจอยู่ตรงนี้นะครับ อ่าไม่มีการตัดแต่งเชื่อมต่อใดๆมาทั้งสิ้นนะครับตัวนี้ อ่าก็หวังว่าลูกค้าจะได้ยินเสียงเครื่องไปด้วยนะครับตอนนี้เราก็สตาร์ทให้ฟังนะครับผม นี่เครื่องเดิมๆนะครับเราเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้หมดทุกอย่างนะครับสายพานเช็คให้หมดนะครับตัวนี้ อ่าได้ไปรับรองว่าคุ้มแน่นอนนะครับผมค่างวด สี่พันแปดร้อย บาทเท่านั้นนะครับอ่าครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ Mazda BT-50 Freestyle Cab สองจุดห้า Hi-racer คันนี้นะครับปี สองพันสิบเอ็ด นะครับผมขอย้ำราคาอีกหนึ่งรอบนะครับ สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับราคานี้ราคาเดียวนะครับไม่มีเพิ่มไม่มีลงนะครับค่างวดอยู่ที่ สี่พันแปดร้อย บาท แปดสิบสี่ งวดตลอดอายุสัญญานะครับออกรถได้ทุกอาชีพนะครับไม่ว่าลูกค้าจะทำอาชีพอะไรนะครับเกษตรกรรับเหมาก่อสร้างค้าขายรับจ้างทั่วไปนะครับพนักงานประจำพนักงานเงินเดือนราชการนะครับได้หมดเลยอ่าไม่สะดวกมาทำสัญญาที่เต็นท์นะครับมีบริการทำสัญญาทั่วไทยให้ฟรีนะครับตัวนี้ไม่มีค่าบริการแม้แต่บาทเดียวอ่าสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับก็โทรติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง สาม แปด หก หก เก้า เก้า นะครับเบอร์นี้ติดต่อมาได้เลยนะครับลูกค้าอยู่จังหวัดไหนอยากออกรถกับเรานะครับมาได้เลยนะครับอ่าเดี๋ยวลืมของแถมนะครับสำหรับคันนี้นะครับของแถมก็เหมือนเดิมนะครับพรบภาษีค่าจัดโอนนะครับฟรีนะครับอ่าบริการช่วยเหลือฉุกเฉินทั่วไทยอีกหนึ่งปีเต็มนะครับอ่านะครับก็ย้ำอีกหนึ่งรอบนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง สาม แปด หก หก เก้า เก้า นะครับเบอร์นี้ติดต่อมาได้เลยนะครับถ้าสนใจนะครับอ่าก็ก่อนจากกันไปก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมกด Subscribe ให้เราด้วยนะครับเพื่อไม่เป็นการพลาดคลิปต่อไปอ่ะเจอกันคลิปต่อไปครับผมสวัสดีครับ